คำว่า oneness with source เนี่ยอาจารย์ก็ขอ ให้นิยามตามประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันนะคะ ขอใช้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ทั้งภาษาไทยเพราะอันนี้จะเป็นภาษาที่อาจารย์ใช้คุยกับข้างในภาษาอังกฤษจะมีความซับซ้อนน้อยกว่าภาษาไทย เออ ภาษาไทยจะซับซ้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นจิตของอาจารย์จะเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีกว่าเวลาต้องการสื่อสารกันอืม เนี่ยก็คือบอกว่า be a pure extension นะ of source energy heal นะคะ to consciously co-create only uplifting benefit to all life แปลว่าอะไร แปลว่าให้เราเป็นส่วนขยายของซอสคำว่าส่วนขยายคำนี้มันดีมากนะคือเราไม่ได้แยกขาดออกจากเขาเก็ตไหมเราเป็นส่วนขยายออกจากเขาเหมือนมี octopus เนี่ยเหมือนมี octopus รู้จัก octopus ใช่ป่ะ octopus หัวโตๆก็คือปลาหมึกใช่ป่ะแล้วก็มีขายื่นออกไปอย่างนั้นน่ะเห็นไหม อืม เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะทุกคนเป็น octopus เข้าใจไหมคะแล้วคือส่วนขยายนะแต่เป็นส่วนขยายอย่าลืมว่าให้ดูนี่รูปนี้เนี่ย ไอ้ตรงกลางของ Atma กับตรงกลางของซอสก็คืออันเดียวกันนะทุกคนอาจารย์ถึงพูดได้แบบเนี้ย เนี่ย ตรงกลางแสงสว่างตรงกลางของ Atma เรากับตรงกลางของซอสคืออันเดียวกันเนื้อเดียวกันเรื่องเดียวกันทุกอย่างเลย เราคือหนึ่งเดียวกันทุกคน อืม อ่ะ นะ เราจะเป็นส่วนขยายใสๆสะอาดสะอาดค่ะต้องเพียวนะต้องบอกว่าเพียว เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในภาคของ Higher Self ของเรานะไม่ใช่อยู่ในภาคอีโก้นะมันต้องเพียวนะใสๆสะอาดสะอาดของซอสเนี่ยนะเพื่อร่วมสร้างสรรค์อย่างมีสติค่ะ นะเนี่ย consciously เนี่ยร่วมสร้างสรรค์อย่างมีสติแต่สิ่งที่ช่วยยกระดับและเกิดประโยชน์ต่อทุกชีวิตเนี่ย oneness with source เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ก็คือพลังงานของซอสอย่าลืมนะถ้าเกิดฟังจำที่อาจารย์พูดได้ใช่ไหมว่าร่างกายเราอ่ะมันมันไม่มันไม่มีมันไม่สามารถฟังก์ชันได้ ในปฏิกิริยาของร่างกายเราทั้งหมดใช้ปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าใช้กระแสไฟฟ้าทั้งหมดแต่ร่างมันไม่มีไฟฟ้ามันต้องเอามาจากฮิวนั่นแหละโดยที่ Atma เขาไปดูดฮิว ดูดฮิวมาแล้วกระจายลงไปในร่างเรา get ไหมคะซึ่งกระแสกระแสซอสนั่นแหละคือฮิวอ่ะเออกระแสซอสที่อยู่ในร่างกายเรานี่แหละที่ไหลเวียนในร่างกายเรานี่แหละ พลังงานของ source energy get ไหมคะ ไหลเวียนเนี้ยตลอดเวลา อืม นะ ต้องจับให้เจอค่ะ อ๋อคุณอะไรนะคุณตั้งโอใช่ไหมคะขอบคุณค่ะยกตัวอย่างได้ชัดเจนมาก ค่ะ อ่าต่อนะทุกคน อืมแล้วจะทำยังไงอ่ะ ให้ให้พลังงานของซอสเนี่ย ลงมาแบบเต็มเต็มอ่ะเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่เขาควรจะเป็นอ่ะทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะสนามพลังงานมันแกว่งอ่ะอย่างที่อาจารย์เคยโชว์รูปให้ดูใช่ไหมยังอยู่ไหมเนี่ย เนี่ยสภาวะเนี่ยทุกคนมันแกว่งอ่ะเขาก็เข้าไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะพลังงานของซอสเนี่ยเพราะฐานจักระเรามีปัญหาเดี๋ยวเราก็มาคุยกันเรื่องนี้ในในซีซั่นนี้นะฐานจักระมันมีปัญหาจนทำให้ไม่สามารถที่จะที่มีปัญหาเพราะโดนอารมณ์กระทบไงทุกคนในด้านต่างๆและปมต่างๆของเรานี่แหละทำให้เขาไม่สามารถที่จะพลังงานไม่เสถียรพอแล้วก็รับพลังงานจากซอสมาได้ไม่เต็มที่เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่ oneness with source คือทำไงให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือเต็มจนล้นออกไปเป็น toroidal field แล้ว toroidal field ของเรานะมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนเข้าใจไหมคะอันนี้คือสิ่งที่มันควรจะเป็นแต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดยังป่วยอยู่อ่ะมันไม่ได้เราต้องปรับร่างกายของเราด้วยนะคะและนี่คือ oneness with source ของอาจารย์อ่ะที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แหละเพื่อ allow source energy หรือ H U เนี่ยนะคะ to neutralize, harmonize and purify our whole being of all multidimensional existence แปลว่าอะไรเราต้องอนุญาตค่ะหรือยอมปล่อยให้พลังงานของซอสเนี่ยเข้ามาปรับและขัดเกลาชีวิตของเราในทุกมิติมิติของอาจารย์คือ dimension อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเพื่อให้มีความเป็นกลางสมดุลแล้วก็สะอาดขึ้นก็ purify ตรงนี้นะคือส่วนใหญ่มันจะมีแรงต้านจากฐานจักระตรงนี้จนทำให้เขาอะลงมาได้ไม่เต็มที่จากความที่เรารู้สึกว่าต้องฮึดสู้กับชีวิตมากมายนะคะชีวิตมันลำบากฉันต้องฮึดสู้ฉันต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหนาสาหัสอันนี้มัน flow ไม่ได้ flow ไปกับซอสเลยทุกคน